ลายมาทอดผ้าป่าวัดโนนไก่ต่อนะครับ พี่น้องญาติโยมบึงกาฬ โอ้ย อร่อยทุกเจ้า บ่เข้าบ่ได้ นั่งบนบ่ได้ ขายดีเนาะ ไล่แมงวันตลอด
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ครับ
ถ้าได้กินแล้ว
หนึ่ง สอง ขอโทษดี
ฮะ
เอาถวาย ก็จะเป็นที่ 1 2 3 4 ครับ ไม่เอาป้องกันระบบก่อนที่ได้ไปถวาย การที่ได้เอาไปถวาย เพราะว่าไม่มีอะไรเรื่องของ
ข้าวจี่วัดศรีไพรวัลย์
มาเด้อค่ะ มาถ่ายจากไล่
นั่น
จากกล้องบอกไล่เด้อ
ผมไปเฮ็ดงาน
สวัสดีนะครับ พี่น้องเนี่ย ที่ซื้อบ้านก็ได้
หลวงปู่พร้อมกัน
มาไหนก่อน
เอากราบลาหลวงปู่
บ้านเรือเลย อ๋อ ครับ อำเภอวานอนเนาะ ครับ อำเภอวานรนิวาสนะครับ ก็ถือว่าได้เป็นบุญผลา ได้มาร่วมบุญนำกันนะครับ ที่ตรงนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นกุศลเนาะ สายแห้งได้พอกันคือว่านะครับ ถือโอกาสได้มาร่วมบุญนะครับ โดยเฉพาะพระอาจารย์ไล่นะครับ เพิ่นได้บอกบุญมานะครับ ผมก็นะครับ ทีมงา ก็ได้มาซอยกัน นะครับสาธุสาธุร่วมกันด้วยนะครับ ครับ
สาธุสาธุ เอาทีนี้กราบลาหลวงปู่กราบลาหลวงปู่พร้อมกัน ครับ เห็นกันจะเห็นด้วยสายตา ควรโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับสำหรับท่านดร.บุญมาประดวงบุญมาดี คุณพี่บุญประดวงนะครับ สองสามีภรรยานะครับท่านก็ได้สร้าง สมบารมีโดยการนำจตุปัจจัยซื้อที่ดินถวายกับทางวัดของเราได้สำเร็จเป็นอย่างดีทุกรูปนะครับ ครับก็ ให้องค์แม่ครูอาจารย์ได้กล่าวสัมยถาให้กับ ประธานพิธีของเรา เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ให้พรนะครับ
ขอกราบหลวงปู่ สมฤทธิ์ ปัญญาโมและของ
ครับ ครับขออนุญาต
ปู่อิสระ วีรคุณ
กล่าวคำคารวะ เรากล่าวคำคารวะพร้อมกันนะครับขออนุญาตทุกท่านได้กล่าวพร้อมกันนะครับ กายเนวาจายวันเจตัสสวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิกาณตุวเจยันตัง การันตเรสังวริตุงวพุทเท กายเนวาจา
ยวะเจตสาวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหตุอาชยันตัง กาลันตะเรสังวริตุงวะธัมเม กายเยนะวาจายวะเจตสาวา สังเฆกุกัมมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหตุอาชยันตัง กาลันตะเรสังวริตุงวะสังเฆ
ขอโอกาสให้ หลวงปู่ให้พร แก่ญาติโยม ที่เดินทางมาจากสหรัฐอเมริกาครับผม ได้ผม ฉะนั้น พระท่านของหลวงปู่ท่านไม่ค่อยจะสุขภาพแข็งแรง ฉะนั้นอาตมาก็ขอ ปฏิบัติหน้าที่แทน ฉะนั้นเนื่องในวันนี้ ก็ขอ อนุโมทนา บุญ กับ หลวงพ่อพระครูประภัสสร วีรคุณ ซึ่งเป็นประธานสงฆ์ นำผ้าป่า สามัคคี มาทอด วัดโนนไก่ต่อและ ขออนุโมทนาบุญไปยัง ท่านดร.บุญมาบุญดวง ท่านดวง วีรบุญ คนไม่รู้ว่าบุญดวงอีก เป็นคนมีบุญ ที่เป็นประธานฝ่ายฆราวาสตลอดจนถึง อุบาสกอุบาสิกา ที่เป็นศิษยานุศิษย์ของพระครูประภัสสรวีรคุณหรือพระอาจารย์ลาทุกท่านทุกคน ตลอดจนถึง ญาติพี่น้องชาวตำบลเดื่อศรีกันชัยของเราทั้ง5หมู่บ้าน ที่มาร่วม ใน วัน ถวายผ้าป่าสามัคคี ซึ่งจุดประสงค์ความมุ่งหมาย คือว่าจะได้นำปัจจุปัจจัยส่วนนี้ไปซื้อที่ดินที่อยู่ติดทางนี่แหละ ทางทิศใต้ของวัด ของสำนักสงฆ์ ไม่ใช่วัดเป็นสำนักสงฆ์อยู่เพราะมีเนื้อที่ยังไม่พอที่จะสร้างวัดได้ หลวงพ่อท่านยังมีดำริว่า อยาก มีปัจจัยก็ดีว่าซื้อที่ดินไว้ว่าคนมาอยู่ทีหลังวัดมาอยู่ทีหลังจะได้อยู่ สบายถ้าเป็นวัดถูกต้องตามกฎหมาย ทางดินเฉยๆอาตมาได้ยินก็ได้มาคุ้นเคยกับ พระอาจารย์ลาย ได้ปรึกษาว่าทำเพื่อบูชาคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตลอดจนถึงเป็นสะพานบุญให้แก่ญาติโยมทุกท่านทุกๆคน ที่มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศล ได้มีโอกาส บำเพ็ญบุญถือว่าเป็นบุญใหญ่ บุญใหญ่ถวายที่ดินสร้างวัด ตามตำรับตำรา พรรณนาอานิสงส์มากมาย เป็นตัวอย่าง ขอใจได้บุญแน่นอน ฉะนั้นก็ขออนุโมทนาทั้งฝ่ายพระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูป ตลอดจนถึงญาติโยมทุกๆคน ที่เสียสละเวลามาร่วมกันอนุโมทนา มาร่วมกันทำบุญ มาร่วมกัน บริจาคทรัพย์เพื่อ ซื้อที่ดินถวายณวัดโนนไก่ต่อแห่งนี้ก็ขอให้ทุกท่าน ทุกๆคน ที่อยู่ในนี้จงเป็นผู้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ พิพัฒนมหามงคล เพิ่มพูนพูนผล ด้วยลาภยศสรรเสริญ ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยงวดต่อไปทุกท่านทุกคนเด้อ อาตมาเชิญรับหน้าที่ต่อ รับพร อันนี้ใช้พรเป็นภาษาบาลี ยะถาวาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรังเอวะเมวะอิโต ทินนัง เปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย
สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง พุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง เอตังรัตนานัง อานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมะขันธานุภาเวนะ ปิฎกัตตยานุภาเวนะ ชินะสาวกานุภาเวนะ สัพเพ เต โรคา สัพเพ เต ภยา สัพเพ เต อันตรายา
มีขันน้ำมนต์บ่อยู่หั่น
สัพเพ
มีบ่
เต อุปัททวา สัพเพ เต ทุนนิมิตตา สัพเพ เต อวมังคลาวินาสันตุ อายุวัฑฒโก ธนวัฑฒโก สิริวัฑฒโก ยสวัฑฒโก พลวัฑฒโก วัณวัฑฒโก สุขวัฑฒโก โหตุสัพพทา ทุกขโรคภยาเวราโสกาสันตุจุปัททวา อเนกา อั
ตรายาปิ วินัสสันตุ จะ เตชะสา ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ พุทธัง วุฑฒี จะ ยะสวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ ชีวะสิทธิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถิ ภะวันตุ เต Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca
Suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
ครับ สาธุ นะครับ ก็ขออนุญาต
เอาจักบาทนะ
กราบพระรัตนตรัยไปพร้อมกันนะครับ
สาธุ
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. ครับ สำหรับการประกอบพิธีการ